สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับเมื่อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้ ขนาดว่าได้เขา ซับหน่อไม้ได้ครับผมพี่น้องเบิ่งเหงื่อ เหงื่อแตกพากๆเลยครับผมพี่น้องครับฮ้อนแห้งมื้อนี้ ย่างขามฝากเซมานะครับ มาล่อทาพี่ซีครับ ย่างขามฝากเซมาว่าสิมารอเบิ่งหน่อไม้ฝากเซนะครับบ่รู้ว่า สิมีบ่นะครับเดี๋ยวจังได้ไปติดตามกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ มาเลยแหกมันพี่น้องเอ้ย ยังมาปากกายเนาะพอนอนึงครับผม อ่า สับเลยครับสับเลย อ๋อ ครับ ขาวๆครับผมพี่น้อง เอาไปทำหน่อไม้ส้ม อีกหน่อนึงมันยังหน่อยอยู่ครับพี่น้อง เอาไปได้ครับ
เจ้าของเสียบมันหมด
นี่นี่นี่เข้านี่นี่เข้านี่พี่น้องไอ้เฟ่
ใส่หน่อไม้ อุ้ยมันมาสิซับได้อยู่สิได้หมองซับ
ครับได้ปะ
นี่นะ
นี่
นี่บอก โอ้ ซับปังข้างเลย
ครับนี่ได้ป่ะนี่นี่เข้าเส้นเนี่ยเข้าไปนี่
อือ โอ้ยคือเก่า
เข้าไปโหลด
มันต้องซับนอหน่อยมันก่อน
มันแล้วจำเป็นเด้
นอหน่อยมันออกก่อน
จำเป็น <laughs> พอนอนหนึ่ง
นอนอยู่เดี๋ยวนอนอยู่ มันข่างต่อแท้ <laughs> ไม่แห้ง
ข้างต่อ นี่จังหวะสับว่ะ
มันเจาะ โอ้ยมันตัวถนัดนั่นโอ้ยมันซับทางถึงจะตอนแรก
อ๋อ ผมคิดว่าเหงาไม่อยู่ฝุ่นด้วยเหรอนี่
เอาอยู่มันแข็ง
โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับ
ไหนจะได้
หมุนก่อนครับโอ้ตาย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  โอ้ย เออเออโอ้ย ไม่ น้ำทางหลังพี่น้อง นี่ น้ำเนี่ยครับนี่ ยางลงมาหมองเป็นแปะนั่นละ เบิ่งกอไผ่ก่อนนี่ครับมันมันอยู่โดดเดียวครับผมพี่น้อง สิมีหน่อไม้บ่ โอ้ยเห็นหน่อหนึ่ง เห็นหน่อหนึ่งพี่น้องปาด เพื่อสอง สองหน่อ ปาด สามหน่อ ปาด ปาด ปืดผุ่นพี่น้อง ปืด เอาหน่อนี้ก่อนครับผมพี่น้อง ฮะ คอยขึ้นมาเบิ่งหน่อไม้ก่อนนี่ซื้อนี่อีหลีไหม มีสองสามหน่ออยู่ หน่อสวยสวยเลยครับ หน่อแหลกหน่อแหลกครับ อึ๊บอืม อืม เอาเลยพี่น้องมาแล้วมีอีกไหมอุ้ย มีอีกหน่อหนึ่งห่างกันครับผมพี่น้อง อันนี้อุ้ยหน่อบักใหญ่นะ เจ้าเห็นหมองไปบ่ ก็จะเอาอะไรพี่น้อง จับนอนนี่ออกก่อน โอ้ นอนหน้าดินนอนนี่พี่น้อง มันคาล้ำนี่ก่อน <laughs> คาล้ำนี่ก่อนพี่น้องสับออกก่อน คุณน้าขาวเลย ขาวขาวเลยพี่น้อง ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ครับ เอาใหญ่เลยครับ งามงามเลยครับ หน่อไม้รุ่นนี้เฮ็ดหน่อไม้สมพอดีพอดีครับ ทำหน่อไม้ส้มมาหน่อไม้ดอง เพราะตอนนี้ได้พ่อกระปุกพี่น้อง หน่อไม้มันผึ่งกำลังสิเริ่ม เขียวนะครับผมพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นะครับ มาแล้วครับ พูนครับอีกหนอนึงครับผม ข้างในครับข้างใน โอ้ เอ้ยมีหอดหมองที่ตั้งกล่อง โอ้ยคือเขาไปไหนเถอะเนาะอีกแล้ว มันแห้งหมุนยาก เขาไปไหนหลายออกมาออกมา โอ้ เดี๋ยวหมุนเขาไปเอากันนะครับผมพี่น้องครับ อ่าออกมาแล้วครับผม หมุนออกมาแล้วครับ <laughs> ก็สิหมุนเขาไปได้มันบริตังกล้องให้พี่น้องมึงครับ เออนอนนอนใหญ่พี่น้อง นอนบักใหญ่เลยอยู่ อยู่ข้างในมันครับผม อยู่ข้างในเลยครับ แล้ว นะครับพี่น้อง หนอแดงๆเลยครับผม นะ แดงๆองตรงเลยครับผม โอ้หนอน้อยครับ โอ้ อะไรเนาะ เออ มาแล้วครับ ครับ นะครับผมพี่น้องนอนหนึ่ง หน่อไม้ก็จะทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองครับ หน่อเขียวๆนี่ครับผม ปึ๊บ มาแล้ว หนึ่งพันอันครับ หน่อหนึ่งครับ โอ้ยค่าต่อพี่น้องโอ้ย ค่าต่อค่าต่อ โอ้ยพอดีพอดี พอดีกับพี่ดอพอดี นะ โอ้ย โอ้ยน้ำกันไหลครับ ค่าต่อครับพอดีเลย อึ๊บ ครับ โอ้ พี่น้องครับ ขาวนำมาเพิ่งมาเห็นนอที่สอง ยังมาบักกายหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็จะได้พอจะนะนอ นี่ครับ อืม นะครับ โอ้ขาวๆครับ ครับผม ผม นอนนั่งดินนี่พี่น้อง น้องโพครับนอนอ่อนไปตุ่ม อ่อนๆขาวๆไปตุ่มเสียบครับ อ่า ขาวๆไปต้มไปแกงหวานแกงครับ อ่อนๆ เอาหนึ่งครับ โอ้นอนแบบไง นอนแบบไงเลยพี่น้อง คุณน่ะ ปื๊ด สับหนึ่งได้ครับ พอดีพอดี ครับ โอ้ปักใหญ่เลยพี่น้องคุณน่ะ นอนนั่งดินไปต้มครับ นอนนั่งดินใหญ่ๆอ้วนๆ ขาวๆครับผม ข้างในหนึ่งหน่อครับ เห็นไหมพี่น้อง ยังเห็นอยู่เลย มาเร็วมาเร็วพี่น้อง นอนใหญ่นอนใหญ่อยู่ครับ ตรงนี้ นะครับ โอ้ยเอา
<laughs>
เสียงรถเขาเจ้าไปหา อยากหากินครับพี่น้องข้ามฟากเซ่ อันนี้บ่าวบอยขามขามฟากเซ่มากครับ วันนี้คันสีเมื่อก็ต้องขามกลับครับ ขามไปทางผลครับ แต่พระท่านได้หอดมองขามครับผมพี่น้องอีกไกลครับ เพราะขามมาแล้วก็ย่างมาหาหน่อไม้เรื่อยๆเรื่อยๆ โมมี่ก็ย่างไปอีกย่างโมมี่ก็ย่างไปอีกเรื่อยๆ ไกลขึ้นไกลขึ้นพี่น้อง ไกลออกไกลออก พอตอนย่างกลับอันนี้ทั้งเมื่อยทั้งหนักพร้อม ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ส่งมื้อนี้ก็ได้หน่อไม้อยู่ครับมีแต่หน่อเขียวๆครับมื้อนี้ ได้แต่พวกหน่อไอ้ที่เป็นหน่อไม้หน่อไม้เห็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับผมพี่น้อง ครับเข้ามาสวยครับพี่น้องเพิ่นเอาไปก่อนแล้วครับผม หน่อไม้บ่ได้หลายครับพี่น้อง บ่เต็มยามคือมื้อวานนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม มื้ออื่นว่ามื้ออื่นเช้าว่าสิไปจอบเบิ่งเห็ดปวกอีกรอบหนึงอยู่พี่น้อง ว่าสิไปจอบเบิ่ง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ก่อนว่าจอบเบิ่งเห็ดปวกว่าสิมีบ่เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามนำกันเด้อครับผมพี่น้องครับ มื้ออื่น มื้ออื่นวันที่เท่าใดล่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อวันที่ยี่สิบเช้าวันที่ยี่สิบว่าสิไปจอบเบิ่งเห็ดอยู่ครับส่วนส่วนเอื้อยไปครับส่วนพี่ศรีไปวันที่ยี่สิบเช้าวันที่ยี่สิบสิไปพากันไปว่าไปจอบเบิ่งเห็ดปวกนะครับ ว่าสิโศกสิมานบ่เดี๋ยวจังไดรอติดตามกันครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพบกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ